โลกการเงินที่คุณรู้จักจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป
เพราะเทคโนโลยีนวัตกรรมและดิจิทัลกำลังบีบรัดให้เราทุกคนทั้งผู้ใช้บริการ ผู้ให้บริการหน่วยงานกำกับ และภาครัฐจำเป็นต้องปรับและเปลี่ยนให้ทันกับทศวรรษใหม่
โลกยุคใหม่ต้องคิดอย่างไรทำอย่างไร ค้นหาคำตอบได้ใน Bangkok FinTech Fair 2021 ก้าวสู่ทศวรรษใหม่กับโลกการเงินไทยแห่งอนาคตโดยธนาคารแห่งประเทศไทย
แล้วพบกันนะคะในวันที่ 18 และ 19 ตุลาคมนี้ตลอดทั้งวันทาง Facebook Live ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
เจอกันนะครับ